อย่าพยายามหาเหตุผล ที่แท้จริงนะ พยายามหาคิดใหญ่เลยว่าทำไมความสัมพันธ์นี้ถึงจบลง ทำไมเขาถึงนอกใจ ทำไมเขาถึงไปเลือกผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไม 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 ถ้าเรายิ่งมีคำถามทำไมมากเท่าไหร่นะคะ มันยิ่งทำให้เรานั้นอยู่ในหลุมดำและไม่สามารถออกมารื้อฟื้น เอ่อ กลับมามีชีวิตเป็นปกติได้ ก็คือไม่สามารถ move on ได้ คำว่า move on ของครูมันจะมีหลายเลเวลนะคะ มีหลายแบบ ถ้าเกิดเรา เรายังไม่ได้แต่งงาน ถ้าเป็นแค่แฟนกันเฉยๆ การ move on อาจจะหมายถึงการแบบเลิกแล้วตัดขาดบล็อกทุกเส้นทางไม่พูดไม่จากันสมมุตินะ แล้ว move on ก็คือเราสามารถกลับไปมีชีวิตตามปกติสุขได้โดยไม่มีเขา ย้ำ หนึ่ง ปกติสุข สอง ไม่มีเขานะคะ ไม่จำเป็นต้องมีคนใหม่ ย้ำ ตรงนี้ครูต้องย้ำเลยนะ เพราะว่าบางคนนะคะ เพิ่งจะจบกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เอ่อ บาดแผลในใจเราเนี่ย เรายังไม่สามารถเยียวยาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูไม่แนะนำให้มีคนใหม่ เพราะว่าถ้าเรารีบมีคนใหม่เข้ามาเนี่ย เราจะ นึกออกไหม สภาพจิตใจเราไม่ได้อยู่ใน เอ่อ ยังไม่เป็นปกติดี เพราะฉะนั้นโอกาสสูงมากที่เราจะเหมือนคนร้อนเงินน่ะ ร้อน ร้อนเงินก็ต้องไปกู้ไอ้ประเภทแบบกู้นอกระบบ นึกออกเปล่า กู้นอกระบบที่แบบดอกเบี้ยแพงๆ ที่แบบอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรากำลังร้อนความรักเนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ย เรามีปมในวัยเด็ก เราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ เรากลัวถูกทอดทิ้ง พอเราเลิกกับคนนี้ปั๊บ เรารีบเอาคนใหม่เข้ามาในขณะที่จิตเราเนี่ยมันยังไม่โอเค มันมีโอกาสสูงที่เราจะหนีเสือปะจระเข้ อืม เราอาจจะเจอคนที่สองหนักกว่าคนแรกค่ะ เพราะอะไร เพราะเรารีบดึงเข้ามา ใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตเราเร็วเกินไป ง่ายเกินไปแล้วเร็วเกินไป มันก็มีความเสี่ยงสูงว่าเราจะเอาอีกแล้ว เจออีกแล้วนะคะ มีอยู่อันนึงที่ครูเคย เอ่อ โพสต์ไว้บ่อยๆนะคะว่าน้องๆหนูๆ อ่า ลูกหญิงฟังนะ ถ้าเราเจอปัญหาเดิมซ้ำๆนะ ปัญหาเดิมนะ ซ้ำๆ ปัญหาไม่ใช่ปัญหาค่ะ เราเนี่ยแหละคือตัวปัญหา อืม จริงๆนะคะ ถ้าเราเจอแฟนทิ้ง คนที่หนึ่งก็ทิ้ง คนที่สองก็ทิ้ง อยู่คล้ายๆแบบเนี้ย เอ่อ คุยกับเขา แล้วเขาหายไปเลย เออ คนที่สองก็หายไปเลย คนที่สามก็หายไปเลย แสดงว่า เอ่อ เขามีอะไรบางอย่างที่ เอ่อ รู้สึกว่า เขาไม่ ไม่ ไม่เคารพเราอะ แสดงว่าเรามีอะไรบางอย่างที่ไม่น่าเคารพ เรามีอะไรบางอย่างที่แบบเราอาจจะแบบตื้อ หรือว่าทำอะไรที่มันดูแบบเหมือนเราไล่ มันต้องมีอะ คือมันต้องมีนะคะ ถ้าปัญหามันเกิดขึ้นวนลูปเดิม เดิม เดิม ตัวเราคือปัญหา เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือมาแคลกปัญหาก่อนค่ะว่า เฮ้ย ปัญหามันเป็นยังไง เพราะอะไร เพราะอะไรเนี่ย บางทีหลายคนที่มาปรึกษาเนี่ย ครูก็จะแบบบางคนเขาก็จะแคปหน้าจอมาให้ครูดู เอาครู อ๋อ เจอแล้วปัญหามันอยู่ตรงนี้ คือบางคนน่ะเกิด อ่า เปิด เกิดจากปมในใจของเราเองค่ะ ปมในใจของเราเองคือในวัยเด็ก บางคนอาจจะแบบถูก เอ่อ เลี้ยงแบบ เอ่อ ขาดความรัก เออ ก็จะรู้สึกว่า บางคน ถูกเลี้ยงให้อยู่คนเดียว อ่า ก็จะรู้สึกว่ากลัวการอยู่ มันมีคนอย่างนี้จริงๆนะคะ กลัวการอยู่คนเดียว หรือว่ามีบางคนมีพื้นอารมณ์ที่แบบเศร้าง่าย อ่า มี มี มีภาวะซึมเศร้า พอตกเย็นฟ้าครึ้มปั๊บเหงาเลย มีหลายคนฟังอยู่คงนึกใช่ใช่หนูก็เป็นทำไมครูรู้ อ่ะ ก็แน่นอนล่ะ ครูเจอเคสเยอะอะ คือบางคนเนี่ยนะ พอพบค่ำ พอฟ้า เอ่อ พลบค่ำ เอ่อ พอฟ้าครึ้ม เศร้าเลย เออ เป็นคน บางคนเป็นคนที่แพ้ เอ่อ แพ้ฟ้าเวลาหม่นๆ พอเห็นฟ้าหม่นๆแล้วเศร้าเลยเห็นไหมว่า คือฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ระดับสารเคมีในสมองอะ แต่ละคนน่ะมันมาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางคนที่เป็นเศร้าง่าย เหงาง่าย อย่างเงี้ยนะ เขาอะจะอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้ เออ ถ้าเขาเลิกกับแฟนคนนี้ เขาจะมีแฟนคนใหม่เลย โดยที่เขาไม่รู้ว่ามันเกิดจาก อ่า กลไกในสมองของเขา ซึ่งตรงเนี้ยสะกดจิตหายได้นะ มาปรึกษาได้ มาสามารถปรับมาจูนว่า อ๋อ มาดูปมก่อนว่าตอนเด็กๆเป็นยังไง อ่า เป็นยังไง แล้วถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะต้องทำอย่างไรนะคะ มีเทคนิคมากมาย แต่ทีนี้ทำไมถึง อ่า บอกเทคนิคกับทุกคนไม่ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือแต่ละคนน่ะมันจะมีที่มาที่ไปไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันต้องต้องซักอาการก่อนดิ มัน มัน มันเหมือนเงี้ย เรา เราได้ยามาตัวนึงแล้วหมอบอกว่า อ้าว เธอสองคนเป็นโรคเดียวคล้ายๆกันกินยาเดียวกันเลยก็ได้ มันไม่ใช่ เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ ว่า อ่ะ คนนี้ปมนี้ คนนี้เป็นแบบนี้ ชีวิตเป็นแบบนี้ เราก็ต้องมาว่ากันเป็นรายๆไปนะคะ เพื่อที่จะ heal นะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ กลับเข้ามายืนแล้วก็ move on ไปอีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะ กลับมาที่ที่หัวข้อที่ครูบอกว่า เอ่อ อย่าหาเหตุผลเนี่ย เพราะว่าการหาเหตุผลเนี่ย มันเหมือนกับเรา deny เราปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เราไม่ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เขานอกใจเราแล้ว เขาหมดใจ เขาไม่ได้รักเราแล้ว ซึ่งมันเกิดจากตัวของเขานะคะ เขาเบื่อ เขาเบื่อ มันเหมือนกับอย่างที่ครูเคยพูดเหมือนทุกคลิปเลยนะ ครูชอบเปรียบเทียบกับโทรศัพท์ เพราะมันเห็นชัดนะ คนมันมี iPhone รุ่นใหม่มาปั๊บ มันอยากได้รุ่นใหม่ มัน เพราะฉะนั้น iPhone เก่า รุ่นเก่าที่ถืออยู่มันไม่ดีขึ้นมาซะอย่างนั้น ก็เขาไม่อยากได้ ไม่ว่าเราจะพูดยังไง เราจะขอร้องยังไง เขาอยากได้ของใหม่ เพราะนั้นอย่าไปขอร้อง อย่าไปอะไร ให้เขาไปเผชิญกับของใหม่นะ ส่วนว่าเขาจะไปรับบทเรียน แล้วเขาจะคลานกลับมาหรือไม่คลานกลับมา อันนั้นมันเป็นเรื่องที่เราไป เอ่อ ควบคุมไม่ได้ เราไม่สามารถจะไปกำหนดกฎเกณฑ์ความคิดเขาได้ เราไม่สามารถจะบอกเขาว่า เอ่อ เธอห้ามเบื่อนะ อย่าเบื่อนะ นะ ก็คือ หรือบางทีเราไปบอกกับคนเห็นแก่ตัว สมมติเราไปเจอคนเห็นแก่ตัวใช่ไหม ไม่เอาสิ อย่า อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัว เขาเชื่อเราไหม ไม่เชื่อ คนที่เห็นแก่ตัวนะ เวลาเขามองเราสมมุติเราเป็นคนดีเราเป็นคนมีน้ำใจ เชื่อไหมว่าคนที่เห็นแก่ตัว เวลาเห็นคนดีมีน้ำใจ เขาจะบอกว่าคนดีนั่นน่ะโง่ คนดีนั่นน่ะไม่ไม่เอ่อทำทำไมทำแล้วไม่ได้อะไรทำแล้วก็เสียเปรียบนะ คนที่เห็นแก่ตัวเขาก็จะคิดเรื่องคิดอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องของการได้เปรียบเสียเปรียบนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คนสองคนศีลไม่เสมอกัน แล้วเรามาหาเหตุผลเนี่ยนะ เพื่อ นึกออกไหมมันไม่มีเหตุผล ก็มันอยากได้ของใหม่ ถ้าเราไปถามทำไมครูถึงไม่อยากให้ไปถามรู้ไหมคะไม่ควรจะมานั่งคุยแล้วถาม เราต้องปล่อยให้เขาไปเมื่อเขาอยากได้คนใหม่ให้เขาไป เพราะถ้าเราเอาเขามานั่ง แล้วบอกเขาว่าไหนมาคุยกันซิมันเกิดอะไรขึ้นทำไมฉันทำอะไรผิดเท่านั้นแหละคำตอบของเขาไปทำให้คุณเจ็บมากค่ะ เพราะเขาต้องการจะไป นะเขาไม่ต้องการรู้สึกผิดว่าอ๋อเขาเป็นคนเปลี่ยนใจเองเขาแค่เบื่อของเขาคงไม่พูดหรอกว่าอ๋อเขาแค่เบื่อของของเก่าก็อยากได้ของใหม่ก็แค่นั้นแล้วก็แค่ฉันไม่มีเหตุผลฉันเห็นแก่ตัวฉันอยากได้ของใหม่เขาไม่ตอบแบบนั้น ถ้าเราไปถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น ทีนี้คำตอบของเขาจะทิ่มแทงจิตใจเราเขาก็จะบอกว่า ก็เธอไม่มีเวลาดูแลฉันไง วันๆน่ะเธอเอาแต่ดูแลแม่เธอมั่งโน่นเธอมั่งอะไรมั่งสอนการบ้านลูกมั่งอะไรมั่งเธอไม่เคยมาสนใจอ้าว พอเราได้คำตอบแบบนี้นะคนที่เป็น narcissist คนที่เป็นคนเห็นแก่ตัวคนหลงตัวเองเนี่ยเขาจะไม่เห็นความผิดของตัวเองว่าอ๋อที่แท้เขาเป็นคนที่เบื่อของเก่าอยากได้ของใหม่เขาเป็นคนเห็นแก่ตัวเขาไม่ยอมรับหรอกเขาจะต้องหาเหตุผลที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณนั่นแหละ ไม่ดีพอทีนี้พอเราไปขอหาคำตอบจากเขาพยายามจะไปหาเหตุผลจากเขามันเหมือนกับเราเนี่ยยืดอกเข้าไปเอาแทงฉันซ้ำอีกคือจากตอนแรกที่เขาเอ่อนอกใจเราอยู่แล้วเขาไปมีผู้หญิงอื่นใช่ไหมเขาไปนอกใจเราเนี่ยเราก็ก็ก็เจ็บพอแล้วถูกไหมเขาแทงข้างหลังเราเออแอบไปมีผู้หญิงคนอื่นลับหลังเราแต่พอเราอยากได้เหตุผลเราอยากคุยอยากเคลียร์เราอยากหาเหตุผลมันเหมือนกับเราเนี่ย เอ่อโดนมีดก็เสียบอยู่กลางหลังอยู่แล้วใช่ไหมเรายังแอ่นอกไปอีกมามาเสียบอีกไหนบอกซิว่าทำไมเธอทำแบบนี้ฉันไม่ดีตรงไหนทีนี้คุณจะได้คำตอบที่ว่าคุณไม่ดีตรงไหนอื้อเลย ใช่ป่ะเสร็จแล้วไงเสร็จแล้วคุณน่ะถูก ทำให้เชื่อว่า คุณไม่ดีจริงๆด้วย อ้าว เลยกลายเป็นว่านอกจากจะถูกนอกใจถูกหักหลังแล้วคุณยังถูกปลักปลำซ้ำอีกต่างหากว่า นี่ไงถ้าเธอดีจริงฉันจะมีคนอื่นไหม และนี่เป็นคำพูดเดียวกับพวกเมียน้อยพวกเอ่อกิ๊กพวกอะไรทั้งหลายเนี่ยนะลึกๆเขารู้ว่าเขาทำผิดบาปเขาทำผิดศีลข้อสามแต่เวลาภรรยาหลวงเนี่ยบางหลายคนไปโทรไปติดต่อภรรยาน้อยไปคุยกับเขาว่าทำไมเธอทำอย่างนี้เธอไม่คิดถึงผิดบาปบ้างเหรอและภรรยาน้อยหลายเนี่ยเนี่ยพอไปถามหาเหตุผลแล้วมันเจ็บอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไปหาเหตุผลกับคนไม่ดีถูกไหมคะ เหตุผลจากคนไม่ดีเนี่ย แน่นอนค่ะ เขาจะถีบกลับมาที่คุณ หลายคนโทรถามภรรยาน้อยทำไมทำกับพี่อย่างนี้ ครอบครัวพี่พังนะ ไม่สงสารพี่ ไม่สงสารลูกพี่เหรอ อย่างงอนอย่างนี้นะ เมียน้อยจะพูดไงว่า พี่ก็ไปถามสามีพี่เองสิ พี่ก็ไปถามเขาสิ เขามาหาหนูเอง เขาเลือกหนูเอง อ๋อ แล้วถ้าพี่ดีจริงอ่ะ เขาก็คงไม่มาหาหนูหรอก อ้าว ก็อยู่ๆก็ไปให้เขาว่าเราซะงั้นนะ ครูถึงบอกว่าเรื่องบางเรื่องอย่าหาเหตุผล อืม คุณเป็นเหยื่อ สมมติว่าคุณเป็นเหยื่อใช่ไหม เอ่อ รถคุณจอดอยู่ ถูกไหม คุณลงไปซื้อของ แล้วโจรน่ะ คุณลืมล็อกรถเนี่ย โจรมันเข้ามาในรถคุณ แล้วมันขับออกไปเลย อ๋อ แล้วบังเอิญว่าคุณแจ้งความแล้วคุณได้รถกลับมา แล้วก็จับผู้ร้ายได้ คุณไปถึงบอกผู้ร้าย เธอทำอย่างนี้ฉัน ฉันทำไม เธอมาขโมยรถฉันไปทำไม เธอรถฉันต้องหาเงินมาผ่อนนะ เธอไม่เห็นใจฉันเหรอ แล้วทำไมเธอขโมยรถฉัน อ่า โจรเขาก็ไม่บอกว่าผมมันชั่ว ผมมันเขาก็บอก อ้าว ก็พี่ไม่ได้ล็อกรถเองอ่ะ ก็พี่เปิดประตูไว้อ่ะ ก็พี่ไม่ล็อกรถอ่ะ อ้าว เฮ้ย ผิดอีกเว้ย <laughs> เรา เราผิดอีกที่เรา ที่เรา เอ่อ ไม่ได้ล็อกรถ มันเป็นอย่างนั้นค่ะ คนที่นอกใจอ่ะ นะ อย่าไปถามเหตุผลว่าเธอนอกใจฉันทำไม ฉันทำอะไรไม่ดี ฉันผิดตรงไหน คุณถูกนอกใจนะ คุณอย่าลืม อืม <laughs> ถ้าคนที่ผิดอ่ะ มันไม่ใช่คุณ มันคือเขา ครูไม่ได้คิดขึ้นเอง ครูไม่ได้เข้าข้างคุณ แต่ศีลห้าข้อ มันเป็นมาตรฐานสังคมว่าใครนอกใจ ผิดลูก ผิดเมียเนี่ย มันผิดศีล คือเขาผิดไม่ใช่คุณผิด แล้วคุณมีหน้าไปถามเขาว่า ฉันผิดอะไร นึกออกไหม แล้วไปหาเรื่องให้เขาว่าเราอีกว่าเป็นเพราะ เขาจะต้องหาข้อแก้ตัวแหละว่าคุณไม่ดี แต่จริงๆแล้วเขาอ่ะเป็นคนทำผิด อย่าไปหาเหตุผล จงรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วเราก็กลับมาโปรเทคตัวเองนะ อย่าไปแบบ โอ๊ย ฉันต้องปรับปรุงตรงไหน ไม่ต้องปรับปรุง ครูเคยบอกไว้หลายคลิปแล้ว ผู้หญิงดีให้ตายยังไงยังกับนางฟ้านางสวรรค์ คนมันจะนอกใจมันก็นอกใจ เขาเป็นผู้กระทำผิด เขาไม่มีเหตุผลให้เราหรอก ไปถามโจรว่างัดรถฉันทำไม มันบอกก็พี่ไม่ล็อกรถอ่ะ อ่ะ ก็จริงอ่ะ ถ้าเกิดเรา เราถามเขาว่า เออ ทำไมนอกใจฉัน คุณไม่มีทางได้คำตอบที่สวยงามแน่นอน อืม มันมีแต่จะเจ็บกับจะเจ็บนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าถามหาเหตุผล แล้วก็อย่าเชื่อในสิ่งที่เขา โดยเฉพาะคนที่เป็น เอ่อ narcissist คนที่เป็น เอ่อ บุคลิกประเภทหลงตัวเองเนี่ย เขาคำพูดของเขาทุกอย่าง มันไม่ใช่เขาพูดกับคุณอย่างเดียว บางส่วนใหญ่เขาจะไปพูดกับคนอื่นด้วย หลายคนพอจะนอกใจเมียปั๊บ จะเอาเมียใหม่ปั๊บ ต้องการให้แม่ยอมรับเมียใหม่ เขาก็จะไปบอกกับแม่เขาว่าคุณไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ป่ะ เขาพยายามจะล้างสมองคนรอบๆว่าคุณไม่ดีนะ หลายคู่ที่ครูเจอนะคะ เอ่อ เสร็จแล้วแม่เขาก็จะเชื่อลูกเขา อืม เพราะว่าก็แม่ลูกกัน ถูกไหม เออ ลูก เอ่อ รักใครแม่ก็รักคนนั้นแหละ อืม เพราะฉะนั้น คุณหยุดดิ้นรน หยุดดิ้นรน เอ่อ หยุดหาคำตอบ ไม่ต้องหาคำตอบ ให้รู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว ให้รู้ว่าคนคนนี้เป็นแบบนี้ เขาเป็นตัวเขา คุณไม่ต้องไปถามอะไร แล้วก็คุณจะต้องกลับมาสร้างเกราะป้องกันตัวเอง เขาเรียกว่า เอ่อ self esteem นะคะ มีความนับถือตัวเอง จะต้องรู้ว่าสิ่งที่เขาแก้ตัว สิ่งที่เขาพูดทั้งหมดเนี่ย พวก narcissist เพราะว่า narcissist เก่งมากในการทำให้อีกฝ่าย ทำให้เราเนี่ยรู้สึกตัวเล็กนิดเดียว ทำให้เรารู้สึกว่าการนอกใจของเขาเป็นความผิดของใคร ของเรา นี่คือ narcissist นี่คือคนที่นอกใจ ครูเจอหลายคู่ก็ผู้หญิงเป็นคนมาเล่าให้ครูฟังเอง เขาบอกว่า ก็เธอมันทำอย่างเงี้ย เธอมันเป็นได้อย่างเงี้ย ฉันถึงไม่อยากอยู่กับเธอไง อ้าวเฮ้ย ฉันเป็นอย่างเงี้ย ฉันเป็นยังไง เราอย่าไปต่อรอง เฮ้ย ฉันจะปรับปรุงตัว ไม่ต้องปรับปรุงตัว จำไว้ เราไม่ใช่คนทำผิดศีลข้อสาม คนที่ทำผิดศีลข้อสาม เป็นคนผิด เพราะถ้าเราไม่ดีจริงๆอ่ะนะ เขาต้องทะเลาะกับเรา ไม่ใช่ ไม่ใช่นอกใจ ถูกป่ะ ถ้าเราทำอะไรไม่ดีไม่ถูกใจ เขาต้องว่าเราตรงนั้นว่า ทำไมเธอเป็นอย่างนี้ เธอต้องแก้ตัวนะ ต้องปรับตัว เขาต้องให้โอกาสเราแก้ตัว ถูกป่ะ หรือถ้าไม่ไหวจริงๆ เขาต้องเลิกกับเรา เขาต้องเลิกกับเราก่อน แล้วเขาถึงไปเจอผู้หญิงอื่น ไม่ใช่ว่าเขามาเจอผู้หญิงอื่นเสร็จปั๊บ เรานี่แบบอยู่ๆมาเราเป็นคนไม่ดี แบบนี้ไม่ใช่ อย่าหาเหตุผลจากคนนอกใจ เพื่อเราจะได้ move on ไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ แล้วก็ถ้าใครต้องการจะ move on ให้ได้เร็ว อยากจะสะกดจิต อยากจะ เอ่อ ก้าวข้ามผ่านไปได้ แอดไลน์มาจองเวลากับครูนะคะ ได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 นะคะ